ครับ ต่อไปเราจะมาดู
ดูหนังโป๊นะครับ
แผ่นศิลาอ้าวเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไก่นะครับ <laughs> ผมขออนุญาตแล้วกัน <laughs> แผ่นไอศิลาของเราเนี่ยครับกดบวกออกมาเนี่ยกดบวกปุ๊บ เราก็เห็นศิลาไหมครับ RUNES เนี่ยนะแผ่นศิลาเนี่ยกดเข้าไป
มีแจกเพชร
โรดเลือกใช้อันไหนครับ เลือกใช้แผ่นศิลาสีไหน ผมแนะนำนะครับสาย assassin เนี่ยใช้เป็นสีส้มแล้วกัน ในผมก็ใช้สีส้มนะแล้วก็จะมีสี ไหนล่ะเลื่อนก่อนเลื่อนยากเหลือเกินเนี่ยมันจะเป็นสี เขียว สีเขียวเนี่ยบวกมันจะมี status ข้างล่างใช่ไหมครับถ้า ใส่หินอย่าใส่ให้ซ้ำกันให้มันชื่อคนละอย่างกันมันจะขึ้น หมดเลย แล้วมันก็จะบวกให้อีกเนี่ยข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเช็ด off 2 off 4 off 6เนี่ยมันก็จะ บวกให้ถ้าเราใส่ผิดมันก็จะไม่บวกให้ ใส่ครบหมด6ช่องมันก็จะบวกให้ทั้งหมด6ช่องเลย แต่
ไป
ไอเนี่ยโรถต้องใช้เพชรเปิดนะครับ เนี่ย ใช้เพชรเปิดเนี่ยอันบนเนี่ยที่มันมี SDEF ที่มี PA มีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้เพชรเปิดนะครับเพชรนี่สำคัญมากสำหรับเกมเนี้ย แล้วก็ตังด้วยว่าง่ายๆถ้าตังหมดเพชรก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเพชรเอาไปซื้อตังได้หน่อยเดียว ตังมันก็คู่กับเพชรนั่นแหละ อันนี้ก็เปิดให้หมดทุกอันนะครับทุกอันเลยจริงๆ ไม่งั้น status เราก็จะไม่พอ ของ assassin ที่โรดเล่นนี่ก็จะให้มันเป็นอะไรก็ได้ เป็น SDF เป็นอะไรก็ได้ครับลองดู โคจรก็ใช้อันเนี้ยเนี่ยอันกดอันกลางฟับเนี่ยแล้วกดอันสีแดงข้างล่างครับรีไฟรีอะไรเนี่ยฮะ เนี่ยสามารถล็อกได้ถ้าเราต้องการแล้วแต่ล็อกได้2อัน2ช่อง ก็กดล็อกออกถ้าเราไม่เอา2ช่องนี้เราก็กดรีเลย กดรีสีแดงครับข้างล่างครับ ถ้าเราต้องการเรียบร้อยเราก็กดปลดล็อกออกให้หมด หรือจะล็อกไว้ก็ได้ไม่เป็นไร status ก็จะขึ้นเหมือนกัน นะครับ ผมจะให้ดู2คลิปนี้ก่อนนะครับก็ลองเอาไปใช้ดู นะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามมาในเฟซผมก็ได้ หรือจะถามในเกมก็ได้ครับ ผมก็ลองดูเฉยๆเนี่ยคลิปอัดคลิปเนี่ยผมก็เพิ่งอัดเป็นเหมือนกัน <laughs> ผมต้องเอาเครื่องไปรูทอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ลองดู แต่ไม่รู้จะดูได้หรือเปล่า นะครับแค่นี้แหละครับ